ครับสวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆ FC ทุกท่านนะครับก็เจอกันอีกแล้วกับงานซ่อมของช่างบ้านๆนะครับ วันนี้ก็มาเจอ งานซ่อมกับ ตัว Micro Grid 2800 วัตต์ตัวเดิมนะครับ ที่เคยซ่อมไปนะครับแต่ตัวนี้ก็ไม่ได้ ซ่อมอะไรหนักหนาสาหัสครั้งก่อนนะครับก็จะมี ฟิวส์ขาด MOSFET ช็อตนะครับ รู้สึกว่าตัวนี้ซ่อมไป2รอบนะครับ กับการเปลี่ยนฟิวส์ กับการเปลี่ยน MOSFET นะครับ เปลี่ยนไปครั้งแรกก็ ใช้งานได้ระยะหนึ่งแล้วก็ช็อตอีกแล้วก็มาซ่อมอีกก็ ครั้งนี้ก็ผ่านไปด้วยดีไม่มีปัญหานะครับในฝั่งของ AC ก็เปลี่ยนฟิวส์ เปลี่ยน MOSFET ไปเหมือนเดิมนะครับแต่ครั้งนี้ที่กลับมานะครับ ก็ พังในฝั่งของ DC นะครับ ผมไม่เข้าใจ และไม่แน่ใจว่าไฟเกินหรือไม่นะครับ อาการนี้น่าจะไฟเกินนะครับทำให้คาปาระเบิดนะครับ คาปาลูกเล็กเนี่ย จะขนาด100โวลต์ นะครับ20 UF ประมาณนี้นะครับที่ระเบิด มันต้องมีอะไรผิดพลาดนะครับมันถึงจะระเบิดได้แล้วก็มีคาปาลูกใหญ่นะครับ50โวลต์ 2,200 UF หรือ 1,500 ไมโครฟารัดนะครับเรียกง่ายๆก็คือ UF นะครับ ประมาณนี้ ก็มีความเสียหายอยู่ เยอะนะครับก็มีคาปาระเบิดนะครับก็ต้องตรวจเช็คอีกนะครับว่าจะมีอะไรเสีย เยอะตรงจุดไหนหรือไม่แต่ที่เห็นก็คือมี capacitor นะครับ ทั้งหมด3ลูกนะครับ ที่อยู่บนบอร์ดในฝั่งนี้นะครับ ในฝั่งนี้ก็ จะมี ไดโอดนะครับไดโอดตรงจุดนี้ไหม้นะครับ เห็นไหมครับไดโอดไหม้ในตำแหน่ง D36 นะครับ ก็ R ไม่แน่ใจว่าขาดหรือเปล่าผมยังไม่ได้ตรวจเช็คนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวถอดอะไหล่ ตัวไหนที่มันเสีย ด้วย การตรวจเช็คนะครับ ถ้าตรวจเช็คตัวไหนเสียก็ถอดออกมาก่อนเลยนะครับอย่างเช่น capacitor แล้วก็ไดโอดอย่างที่ผมให้ดู ก็เดี๋ยวถอดออกมาก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยๆตรวจเช็ค ไปเรื่อยๆนะครับว่าตัวไหนมันเสียเพิ่มเติมนะครับก็ประมาณนี้ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่า จะกลับมาใช้งานได้หรือไม่ในช่องนี้นะครับ ช่องอื่นๆคิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไร นะครับ โอเคเดี๋ยวผมไล่ถอดอะไหล่ตัว ที่มันเสียแน่นอนก็ออกมาก่อนนะครับ โอเคนะครับติดตามชมนะครับสำหรับคลิปนี้ไม่รู้ว่าจะซ่อมสำเร็จหรือไม่เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ครับผมก็ได้ถอดอะไหล่แล้วก็ทำความสะอาดตัวบอร์ดเรียบร้อยนะครับ ก็จะถอดอะไหล่ประมาณนี้จะมี capacitor นะครับ ลูกใหญ่2ลูกนะครับ50โวลต์ตรงนี้เป็น100โวลต์นะครับ ออกไปแล้วเรียบร้อยนะครับแล้วก็ทำความสะอาดบอร์ด นะครับก็ได้ประมาณนี้ ส่วนข้างหลังนะครับก็ถอดตัว ไดโอดนะครับตรงไหนว่า ตรงนี้นะครับ ไดโอดออกไปแล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้ก็เดี๋ยวตรวจเช็ค ในส่วนของตัว R อีกรอบหนึ่งนะครับ แต่ว่าปัญหาตอนนี้ก็คืออะไหล่ไม่มีนะครับต้องรออะไหล่ ต้องรอสั่งซื้ออะไหล่นะครับ ก็ลูกค้าบอกว่า ถ้าเราเปลี่ยน capacitor ให้มัน รับโวลต์ได้สูงกว่านี้ตัวนี้มัน50โวลต์นะครับ จะได้ไหมก็เดี๋ยวลองพิจารณาดูอีกทีนะครับ ว่าจะได้หรือเปล่า เพราะว่าตัวหม้อแปลงนะครับตัวหม้อแปลงเนี่ย มันรับไฟแค่25โวลต์นะครับมันอนุกรมก็จะได้50โวลต์ เพราะฉะนั้นมันก็ balance กับตัว capacitor นะครับ มันทำมาเพื่อรับไฟแค่50โวลต์นะครับถ้าเราใส่ capacitor เข้าไป รับโวลต์ที่ได้เยอะกว่านะครับ ถ้าเกิด capacitor ไม่ระเบิด ผมว่าหม้อแปลงอาจจะพังก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวลองพิจารณาดูอีกทีหนึ่งนะครับว่าจะใส่โวลต์เพิ่มหรือไม่นะครับ ส่วนอะไหล่ที่ไม่มีก็คือตัว capacitor ขนาด100โวลต์นะครับ22ไมโครฟารัด ก็ ยังไม่มีก็ต้องสั่งอะไหล่นะครับนี่นะครับอะไหล่ที่ถอด โอเคนะครับก็เดี๋ยวผม ต้องรอสั่งอะไหล่ก่อนนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีหนึ่งตอนที่อะไหล่มาแล้ว ติดตามชมนะครับ ครับผมก็ใส่อะไหล่เข้าไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วน capacitor นี่ก็วิเคราะห์แล้วนะครับว่าควรจะใส่ขนาดเท่าเดิมนะครับ ใส่ขนาดเท่าเดิมเพราะว่าตัวหม้อแปลงนะครับ มันรับได้แค่50โวลต์นะครับมันลูกละ25โวลต์มันอนุกรมกันก็จะได้50โวลต์นะครับเพราะฉะนั้นการออกแบบที่เขาออกแบบมาก็คือให้ capacitor 50โวลต์ถ้าเกิดว่ามีไฟเกินนะครับ ให้ capacitor นี้เสียหายก่อนนะครับ ดีกว่าที่ให้หม้อแปลงเสียหายนะครับถ้าเราใส่โวลต์ตรงจุดนี้ เยอะคราวนี้ถ้าเกิดไฟเกินมันก็หม้อแปลงจะเป็นตัว รับไฟที่เกินนะครับอาจจะทำให้หม้อแปลงไหม้ได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องใส่ในค่าเดิมนะครับสำหรับ capacitor ตรงนี้50โวลต์นะครับ ส่วน capacitor ตรงนี้ก็ใส่เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ไม่มีอะไรเสียหายเพิ่มเติมนะครับตรงบริเวณจุด ด้านบอร์ดข้างบนนะครับก็จะประมาณนี้ ก็ทำความสะอาดไปด้วยเลยเรียบร้อยนะครับ ส่วนข้างล่างนะครับ ข้างล่าง ข้างหลังนะครับก็ จะเปลี่ยน ตัวไดโอดตรงจุดนี้นะครับ1ตัว ส่วน R 2ตัวนี้ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับยังโอเคอยู่ไม่ได้เสียหายอะไร นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ข้างล่างก็ไม่มีอะไรเสียหายเพิ่มเติมนะครับตรวจเช็คอย่างละเอียดแล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้ โอเคก็ เปลี่ยนอะไรไปประมาณนี้นะครับแต่ว่าทำความสะอาด จะ ยากนิดนึงเพราะว่าตัวคาปาระเบิดเนี่ยมันจะมี เขาเรียกอะไรล่ะเป็นเส้นๆฝอยๆนะครับที่มันอยู่ข้างในตัวคาปานะครับ กระจายเต็มเลย โอเคก็เดี๋ยวเรามาลองดูนะครับว่าเครื่องมันจะกลับมาทำงานเป็นปกติหรือไม่นะครับส่วนหลอดไฟนี่เอา cable tie รัดเลยนะครับเพราะว่า ลูกค้าไม่ปิดฝาแล้วนะครับ ลูกค้าไม่ปิดฝานะครับขณะใช้งานเพราะว่าเครื่องมันร้อนเขาจะเอาพัดลมเป่า นะครับโอเคนะครับก็เดี๋ยวเราจะมาลอง ในส่วนของเครื่องจะกลับมาทำงานได้หรือไม่เดี๋ยวผมให้มันลองรันสัก100 วัตต์ก่อนนะครับเดี๋ยวเปิดไฟ AC เข้า นี่นะครับ เครื่องเปิดติดแล้วนะครับไม่มีปัญหาอะไร หลอดสีแดงกระพริบนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่ จะเปลี่ยนสถานะเป็นหลอดสีน้ำเงินนะครับ คือตอนนี้เครื่องเปิดติดนะครับแค่รอสถานะตรวจสอบแรงดันของ AC ถ้า ตรวจสอบเรียบร้อยเดี๋ยวจะมี ไฟสีฟ้ากระพริบแล้วก็เครื่องจะทำการรันนะครับ ตอนนี้ เริ่มรันแล้วนะครับ ก็มีวัตต์ออกแล้วนะครับเป็นปกตินะครับ101วัตต์นะครับ ผมตั้งแรงดันไว้42โวลต์3แอมป์มันจะต้องได้100วัตต์เป็นอย่างน้อยนะครับเพราะฉะนั้นเครื่องตัวนี้ มันสามารถที่จะกลับมารันได้แล้วนะครับในช่องที่มีปัญหา โอเคนะครับก็ประมาณนี้ ส่วนช่องอื่นๆนะครับช่องอื่นๆพอร์ตอื่นๆเนี้ยผมลอง test แล้วนะครับไม่ได้เสียอะไรเลย run ได้เป็นปกติทั้งหมดนะครับทั้งหมด ก็ไม่มีอะไร ผิดปกตินะครับในส่วนช่องอื่นๆ ก็ มันพังเฉพาะช่องนี้ก็ตรวจสอบช่องนี้นะครับสรุปช่องนี้ที่พังก็กลับมาทำงานได้แล้วส่วนช่องอื่นๆก็เป็นปกตินะครับ โอเคก็เดี๋ยวผมจะทำการ ปิดฝาข้างหลังนะครับเพื่อ จะได้มีซิงค์ให้กับตัว MOSFET และก็ไดโอดนะครับ จะได้ test ที่วัตต์สูงๆได้นะครับ ก็จะประมาณนี้ โอเคเดี๋ยวผมประกอบ ฝาหลังก่อนนะครับแล้วก็มา test ที่วัตต์สูงๆกันว่า พอ test วัตต์สูงๆแล้วจะมีปัญหาอะไรหรือไม่เดี๋ยวมาดูกันครับ ครับผมก็ประกอบฝาเป็นที่เรียบร้อยนะครับข้างหลัง นะครับ ก็เรียบร้อยดีข้างหลังนะครับก็คราวนี้มันก็จะมีซิงค์แล้ว เพราะว่าตัวฝาเนี่ยมันจะเป็นซิงค์นะครับไม่ใช่ฝานี้ฝาเดียวนะครับจะมีฝาชั้นในอีก ชั้นหนึ่ง จะเป็นซิงค์นะครับระบายความร้อนกับตัว MOSFET และ ตัว ไดโอดนะครับ โอเคก็จะประมาณนี้นะครับ ทำได้ประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวผมจะลองแค่ ช่องเดียวนะครับหรือพอร์ตนี้พอร์ตเดียวนะครับเพราะว่าพอร์ตนี้ที่เราซ่อมไปนะครับมันเสียแค่ชุดนี้ชุดเดียวนะครับชุดอื่นๆเนี่ยไม่ได้เสียอะไรนะครับผมลองแล้ว ใช้งานได้นะครับ แปลว่า เราก็จะ test ช่องนี้ช่องเดียวนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาคลิปจะได้ไม่ยาวนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาลองกันเลยนะครับ ว่ามันจะทำงานได้เต็มประสิทธิภาพหรือไม่นะครับ ก็ เดี๋ยวผมจะลองสัก400วัตต์นะครับ เอาแค่400วัตต์นะครับ4 46ก็จริงๆมันก็ลองได้มากกว่านี้นะครับแต่ว่าเดี๋ยวก็ลองกัน แค่นี้นะครับ โอเคเดี๋ยวผมเปิดไฟเข้าไปเลย ติดนะครับหลอดติดแล้ว เดี๋ยวรอ ตรวจเช็คสถานะไฟ AC นะครับแล้วก็จะเป็นหลอดสีน้ำเงิน สีฟ้านะครับกระพริบ มันก็จะเริ่มรันนะครับ ต้องรอสักครู่ ก็ถือว่าเครื่องเปิดติดนะครับเพราะว่า มันไม่ได้มีปัญหาอะไรในฝั่งของ AC DC ที่พังไปก็ซ่อมไปแล้วนะครับเครื่องเปิดติดแล้วตอนนี้วัตต์ก็ ขึ้นมาแล้วนะครับ มันตัดไปรอบนึงแล้วนะครับมันขึ้นไปสูงสุดแล้วมันก็ตัดไปรอบนึงแล้ว เดี๋ยวผมเพิ่มขึ้นไปอีกก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมเพิ่ม กำลัง กระแสเข้าไปนะครับ ให้มันเป็นสัก400กว่าวัตต์นะครับ446 447นะครับ452นะครับ ก็จะขึ้นอยู่ประมาณนี้ ตอนนี้มันปรับความเสถียรแล้วมันก็จะอยู่ประมาณ300กว่าๆนะครับเราเทสที่วัตต์สูงสุดนะครับ447วัตต์ ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับ ปิดก่อนนะครับ พอปิดแล้วก็ดับเลยนะครับเพราะว่ามันไม่มีสวิตช์ปิดเปิดโอเคเดี๋ยวเราเปิด จ่ายไฟเข้านะครับมันก็จะ กระพริบอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวพอมันรันแล้วเราไปดูที่วัตต์นะครับว่ามันขึ้นสูงสุดเท่าไหร่ เรามารอดูที่วัตต์เลยดีกว่า นะครับ เริ่มรันแล้วนะครับ ดูที่ว่ามันจะขึ้นไปสูงสุดเท่าไหร่นะครับนั่นหมายความว่ามันขึ้นไปสูงสุด ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ไม่อยากจะขึ้นนะครับ300กว่า จะขึ้นอยู่ประมาณนี้ มัน test ด้วย power supply นะครับ มันก็เลยไม่นิ่ง จริงๆมันขึ้นไปได้ถึง400กว่านะครับ แต่ power supply พอมันขึ้นไปปุ๊บมันก็ตัดเลยตัดเลยนะครับ มันก็เลยไม่ขึ้นนะครับ แต่เมื่อสักครู่เราเห็นแล้วนะครับ ว่าเรารันไปที่400กว่า โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ถ้ามันจะมีอะไรช็อตเนี่ย มันก็ช็อตไปแล้วนะครับ แต่นี้ไม่มีอะไรช็อตนะครับ มันก็ผลิตไฟได้ตามสเปคไปเรื่อยๆนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็น่าจะจบไว้ตรงนี้นะครับ ก็ไม่มีปัญหาอะไรสำหรับเครื่อง Micro Grid 2800 วัตต์ ประมาณนี้นะครับ รันได้ไม่มีส่วนไหนร้อน ไม่มีส่วนไหนผิดปกตินะครับ โอเค ก็จบไปนะครับสำหรับตัวนี้ก็ลูกค้าจากสระบุรีขับรถเอามาให้เองนะครับ เครื่องตัวนี้เอามาให้ถึงระยองเลย เขาว่าส่งมาแล้วกลัวเครื่องเสียหายแล้วก็มันช้าไม่ทันใจนะครับ ก็เลยขับรถมาให้เองเลยนะครับ จากสระบุรี โอเคนะครับสำหรับตัวนี้ก็คงไม่มีปัญหาอะไรแล้วก็รันอยู่วัตต์ได้เป็นปกติแล้วนะครับ ก็จบไปนะครับไงก็ขอบคุณเพื่อนๆที่มาดูคลิปนี้จนจบนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามนะครับ ท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามไว้นะครับ จะได้เอาไว้ดูงานซ่อมนะครับกิจไทยอินเวอร์เตอร์ว่าตัวต่อไปที่ช่างบ้านๆจะซ่อมเป็นตัวไหนนะครับ กดติดตามไว้จะได้เอาไว้เจอกันคลิปใหม่นะครับ คลิปนี้คงไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้เจอกันคลิปใหม่ สวัสดีครับ